ย้อนไปถึงสิ่งที่เราประชาสัมพันธ์เชิญชวนคุณผู้ชมกันไว้ นั่นคืองาน World RoboCup สองพันยี่สิบสอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ แต่ทั้งนี้ฮะทั่วโลกที่มีวิชาการหุ่นยนต์เขาก็ส่งทีมเข้ามาแข่งขันกันนะครับ ประเทศไทยประสบความสำเร็จใน สอง เรื่อง หนึ่ง ก็คือหุ่นยนต์กู้ภัย Rescue Robot กับ สอง คือหุ่นยนต์ at Home นะครับ หุ่นยนต์ที่ใช้ในบ้าน ส่วนวันนี้ครับเราจะพูดคุยกับรองแชมป์โลกในด้านหุ่นยนต์กู้ภัยนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ ในชื่อทีม iRAP Robot นี่ต้องบอกเลยว่าทีมนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ดรอารันแบรดเลอร์ อาจารย์นพดลพัฒน์ชื่น และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมาอยู่ด้วยกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนักศึกษาด้วยนะครับ วันนี้ผมดีใจสองท่านมา เอ๊ะ ดรอารันนี่ผมคุ้นหน้ามากเลย เหมือนเคยเห็นกันตั้งแต่ปี สองพันสิบ
อ่าใช่ครับ หลังจากที่สมัยก่อนก็คือตอนรอบประเทศไทยเป็นจัดการแข่งขันอยู่ เราเจอกันน่าจะปี
นี่
สองพันสิบเอ็ด ครับ
ใช่เลยใช่เลย เอ๊ะชื่อทีมนี่จำได้ว่าชื่อเดิมเลยนะ iRAP เนี่ย
ใช่ครับ
ไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อทีมเลยเหรอครับ
ก็จริงๆเป็นชื่อที่เราใช้มานาน แล้วเริ่มเป็นติดหูเป็นแบรนด์
อ่า อ่า
ที่ทำให้รู้ว่า อ๋อ iRAP คือทีมหุ่นยนต์ของพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
อ่า เยี่ยม เอ๊ะโทษนะ คุยกันมาอยู่ตั้งนาน ไหนงานหุ่นยนต์ของคุณน่ะ <laughs> นี่มาแล้ว สุดยอดเลย นี่แหละคว้ารองแชมป์โลกมานะครับ นี่ โอ้โห ดูจริงจังกว่าเดิมเยอะเลย
อืม ก็
เมื่อก่อนนี้เราจำได้นะ ภาพลักษณ์ของวงการหุ่นยนต์บ้านเราเนี่ย ไปชนะแชมป์โลกก็จริงไง แต่ส่วนประกอบเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆนะ ท่อแป๊บอ่ะ
ก็จริงๆแล้วก็พอมีอยู่ครับ
<laughs> เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างในการแข่งขันไอตัวท่อแป๊บเนี่ยผมยังบอกว่าเป็นโน้ตฮาว
นี่ ละฮะ
ยังยังสำคัญอยู่
ละฮะ
ครับ ก็คือมีประโยชน์สูงสุดในการแข่งขันอยู่เหมือนกัน
เอาเป็นว่าในเชิงการสร้างโน้ตฮาวเนี่ยเราก็เหมือนกับหยิบสอยอุปกรณ์ในท้องถิ่นมาทำเป็นหุ่นยนต์ไฮเทคได้
อืม ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้ว
เพราะว่าแข่งจริงเขาเอาฟังก์ชันนะ
นะครับ ต้องครับ
เขาแข่งอะไรกันใน RoboCup Rescue เนี่ย
ถ้าหลักๆนะครับก็จะเป็นในการหุ่นยนต์วิ่งเข้าไปนะครับ
อ่า
หาผู้ประสบภัยนะครับ
ฮะ
หุ่นยนต์จะต้อง detect ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ อาจจะต้อง detect ว่ามีอุณหภูมิไหม อย่างผู้ประสบภัย
อ่า
ถ้าอุณหภูมิเย็นก็อาจจะเสียชีวิต แล้วก็ส่วนต่างๆก็จะมีตัวกล้องนะครับ
อ่า
ที่เป็นกล้องหลายๆตัว เพื่อมาดูมิติว่าทำให้เราเนี่ยหรือหน่วยกู้ภัยที่เป็น
ครับ
control station ดูว่า เอ๊ะผู้ประสบภัยอยู่ในอาการไหน มีเลือดออกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หุ่นยนต์จะต้องสื่อสารกับทางผู้ประสบภัยได้
อืมอืม
ก็เหมือน
อืม
เราพูดคุยได้นะครับ
สุดยอดเลยอาจารย์นพดลแบ่งหน้าที่ยังไงแต่ละคนใครทำอะไรยังไงบ้าง
ก็อย่างในทีมหนึ่งก็คือจะแบ่งเป็น
ฮะ
สาม ส่วนหลักๆ ก็คือมี mechanic ไฟฟ้าโปรแกรม อย่าง mechanic ก็คือดีไซน์ภาพรวม
อ่า
overall ของตัวกลไกที่คุณที่คุณหนุ่ยเห็นตอนนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ไฟฟ้าก็คือเปรียบเสมือนกับเป็นเส้นประสาทเส้นเลือด ในการที่เราจะร้อยโยงเอาพวกเอ่อกล้ามเนื้อต่างๆ หรือว่ากลไกเนี่ยให้มันติดต่อสื่อสารกันได้ เสร็จแล้วก็มีโปรแกรมก็คือเป็นสมองถูกไหมครับ
โอ้โห นี่สุดยอดเลยเมื่อกี้พูดเป็นกล้ามเนื้อเลยนะเหมือนมีโปรแกรมแบบสื่อประสาทอยู่เพื่อให้แต่ละส่วนมันทำงานลิงก์กัน
ครับ จริงๆแล้ว มันเหมือนกล้ามเนื้อไหม ปัจจุบันก็คือผมกล้าการันตีว่าใกล้แล้ว
อ่า
เพราะว่าปัจจุบันก็คือเขา
ใกล้แล้ว
detect ได้เองว่าตอนนี้น้ำหนักที่เขารับอยู่เท่าไหร่ แล้วกำลังชนอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแขนตัวนี้คือออกไปทำเป็นลักษณะที่เป็นแขนอุตสาหกรรมในปัจจุบันก็คือเขาเรียกเป็น cobot หรือ cooperative robot ก็ทำได้
นี่ เรายกอะไรได้บ้างหุ่นของเรา ลองหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวลองดูนะว่าหุ่นจะหยิบขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็หนักพอสมควร นี่ลองดูฮะ ตอนนี้เขากำลังจะงับเข้าไป อันนี้ถ้าเรามองว่าเป็นวัตถุระเบิดเนี่ยเราต้องการจะแบบกู้มันออกมา ถ้าใช้คนก็เสี่ยง
เสี่ยงครับ
อ่า ตอนนี้ยกได้ละอ้าวลองหันมาเอาน้ำมาส่งหน่อยแล้วกัน ก็เอาเป็นว่านี่ก็คือหุ่นที่สามารถจะ adapt ใช้กับเรื่องอื่นๆ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เราชนะครั้งนี้เนี่ยในมุมที่สองนะอ่าแล้วเราอาจจะใช้คำว่ายังเป็นรองแชมป์โลกอยู่อย่างญี่ปุ่นเนี่ย
อืม ครับ
มีจุดดีหรือจุดพลาดอะไรบ้างลองเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ จริงๆแล้วนะครับในปีนี้คะแนนทั้งสามทีม
ฮะ
ที่ผ่านรอบ final เลยนะครับจะมีแค่สามทีมที่
อ่า
normalize score มาแล้วและได้สามารถเล่นผ่านเข้าคัดเลือกและเข้าไปรอบชิงชนะเลิศได้ก็มีทางทีม iRAP Robot ทาง Thailand นะครับอีกทีมหนึ่งทีม
อ่า ครับ
Hector ทางประเทศเยอรมนีและทีมที่สามก็คือทีมชิโนบิของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งสามทีมนี้ถ้า
อ่า โอ้ นี่
normalize คะแนนมาแล้วมันห่างกันไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาได้สกอร์มากกว่าเราแค่สามแต้มเอง
อ๋อ
นะครับคือจริงๆก็คือเหมือนเหมือนเราโดนถ้าเป็นฟุตบอลเหมือนเราโดนยิง
นาทีสุดท้าย
ตอนนั้นต่อเวลา
อ่าเข้าใจละเข้าใจละ
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นก็คือมันเป็นมันมันไม่ได้เชิงเจ็บใจเพราะจริงๆแล้วเด็กในทีมค่อนข้างจะเต็มที่นะครับหมายถึงนักศึกษาเองกับทางอาจารย์ก็คือทุกคนเนี่ยเต็มที่กับมันแล้วในส่วนนี้ผมก็เลยมองว่าประสบการณ์ที่เด็กได้
เจ็บใจไหม อ่า ครับ
มันคุ้มค่าเงินรางวัล
อื
แล้วก็โน้ตฮาวที่เด็กได้พัฒนาหุ่นยนต์นะครับมัน
ม นี่
มันมันซื้อด้วยเงินไม่ได้ award ที่ดีที่สุดก็คือทีมเวิร์กที่เราได้มาในปีนี้
อ่า Rescue Robot เนี่ยมันยังมีการเอาไปใช้งานเรื่องอื่นๆอะไรได้อีกครับอาจารย์ครับ
ปัจจุบันที่เราทำหลักๆ ก็คืองานพวก maintenance งานซ่อมบำรุงเพื่อเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อับอากาศ
อ่า ครับ
confine area พวกนี้เพื่อวัดความหนา
อืม
โดยที่เอาซอฟต์แวร์พวกนี้ครับเอามาทำเหมือนกัน กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกเป็น
อืม
service robot
อ่า
อย่างอย่างจริงๆแล้วซอฟต์แวร์ตัวนี้ผมกล้าบอกว่าไม่ไม่ได้ต่างกับหุ่นที่วิ่งอยู่ในตามร้านอาหารใน เอ็ม เค พวกนี้ครับ แล้วสิ่งที่แตกต่างจริงๆคือซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ยเราเป็นคน
อ๋อ
develop ขึ้นมาเอง
อ่า
เขียนโค้ดขึ้นมากันเอง หรือมีน้องๆมาช่วยกันทำ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหุ่นถามว่าหุ่นช่วยเหลือมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วโอ้โห
อ่า
open มากๆ อย่างที่ทำออกไปปัจจุบันก็มีหุ่นที่ทำให้กับทาง จี ซี Global Chemical ก็คือเป็นหุ่นตัวแท้ง
อ่า อันนี้ก็คือตรวจแท้งของพวกก๊าซธรรมชาติเนี่ยแหละฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดเลย
ดูว่าตัว storage tank ตอนนี้มันใช้งานไปแล้วมันมีการสึกหรอเท่าไหร่ลดต้นทุนไปจำนวนมหาศาลยัง
อ่า save มนุษย์ด้วย
ถูกต้องครับ
ถ้าเอาคนลงไปในแท้งอาจจะเสียชีวิตได้หรือบาดเจ็บถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือตรวจท่อท่อในโรงงานครับโรงกลั่น
อ่า อ่า
กับช่วงตอนที่โควิดระบาดใหม่ๆ ผมก็port เอาโปรแกรมของตัว Rescue เนี่ยไปทำเป็นหุ่น
อ่า
Service Robot ที่ส่งอาหารและยา เพราะฉะนั้นจริงๆก็เราเรามีการร่วมมือหรือว่ามีการ
เจ๋งเลย
spin off เรื่องพวกนี้ออกไปค่อนข้างเยอะ
วันนี้เราคุยเรื่อง Rescue หรือหุ่นยนต์กู้ภัยไปไม่ได้ว่ามันจะมาแทนมนุษย์เลยหมายความว่าหน่วยกู้ภัยที่เคยจะต้องเสี่ยงชีวิตมันจะแทนได้ไหมครับคิดว่า
ถ้าในมุมมองผมอาจจะยังไม่ได้
ยังไม่ได้เหรอฮะ
เพราะว่าหุ่นยนต์นะครับมันต้อง อย่างมนุษย์เอง
อ่า
เรายังใช้ sense ในการตัดสินใจ
อ่า
นะครับหมายถึงว่าเราเรามีประสบการณ์
อืม
แต่อย่างหุ่นยนต์เองมันจะมีแค่ถูกและผิด
ถูกเลยถูกเลย
ผมเลยมองว่าการจะตัดสินใจหรือ decision ของหุ่นยนต์ที่ว่าเหตุการณ์นี้อันตรายหรือไม่อันตรายมันอาจจะเป็นแค่ศูนย์กับหนึ่งหมายถึงว่าตัดสินใจแบบว่าถูกและผิดอย่างเดียวนะครับบางทีการจะช่วยเหลือมนุษย์บางคนอาจจะต้องใช้
อืม
อะไรที่มันอ่อนโยนกว่านั้นหรือการที่จะต้องวิเคราะห์ข้อมูลที่มันต้องเชิงลึกเราต้องดูสีหน้าเราต้องดู emotion ของคน
จริง อ่า
สภาพจิตใจ
การพูดคุยกันคือหุ่นยนต์จะแค่ศูนย์หนึ่งตัวเนี้ยผมยังคิดว่าหุ่นยนต์น่าจะยังไม่มาแทน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
อืม
เพราะว่ายังไงมนุษย์เนี่ยการตัดสินใจจะเป็นเลิศกว่าทาง
โอ้ขอบคุณมากที่ตอบแบบภาพจริงเลย
หุ่นยนต์
<laughs> อยากเห็นวงการหุ่นยนต์ไทยเป็นยังไงหรืออยากเห็นอะไรจากมันตั้งเป้าหมายอะไรไว้เชิญเลยครับ
ก็อย่างที่คนชอบถามตลอดนะครับทำหุ่นยนต์แล้วไปต่อยอดอะไร
อืม เออ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้หรอกจะไปต่อยอดอะไร
เออ อ้าวแล้วฮะ
นะครับเราเป็นในมุมมองของนักวิจัย
อ่า
หรือนักเนี่ยเราทำทีมหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อเข้าแข่งขันโจทย์ของเราคือสร้างทีมนักศึกษา
อ่า
เพื่อให้ได้องค์ความรู้นะครับแล้วการที่เราต่อยอดคืออะไรนี่แหละครับกลุ่มคนที่เราได้ออกไป
อื
เนี่ยครับ
Human
ม
สู่
Resource
สู่สังคมปีหนึ่งห้าคนนะครับอย่างคิดไม่ต้องเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับปีหนึ่งเด็กจบไปทำงานคุณได้ทรัพยากรของชาติห้าคน
อ่า อีกห้าคน
ที่สมองไม่ไหล
อ่า
ที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมไทยอันเนี้ยแค่นี้ผมมองว่ามันคือยิ่งกว่าการต่อยอดแล้ว
นี่ นี่
มองว่าเนี้ยสำคัญมากๆนะครับคือถ้าเรามีหุ่นยนต์ออกไปกับคนห้าคนที่ออกไปพัฒนาผมว่ามองว่าผมยังเลือกคนที่ออกไปสู่สังคมได้ดีกว่า
นี่ โอ้โห
อันนี้ผมมองในเชิง human resource นะครับ
ขออนุญาตปรบมือให้แนวความคิดนี้นะครับ
ครับจริงๆไอการต่อยอดอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของทางสถาบันการศึกษา
จริงจริง
มันต้องมีหน่วยงานที่เขามองเห็นเป็นเชิง marketing
เออ
ที่เข้ามาต้องเสนอแล้วก็ต้องมาช่วยเราเป็นติวเตอร์หรือเป็น coaching ให้เราว่าเออมันน่าจะออกไปเป็น product นี้ได้
มีอย่างหน่วยงานแบบนี้มาติดต่อ
นะครับ ซึ่งจริงๆแทบจะไม่มีเลยครับ
ไม่มีนะ
ครับ ซึ่งตัวนี้อันนี้เราก็ยังพยายามที่จะจะรอในส่วนนี้อยู่เพราะว่า
อ่า
ในไอเดียของเราก็คือเราต้องวิจัยตัว board drive ต้องทำตัวโปรแกรมเองแค่นี้งานมันแทบจะ
ใช่ ใช่ หมดเวลาละ
หมดเวลาแล้วที่เราจะมองไป
ไม่มีเวลาคิด marketing ละ
ไปต่อยอดอะไรแต่ว่าที่ผมบอกออกมาเป็นคนเนี่ยผมมองว่าอันนี้ยิ่งกว่าการต่อยอดเรียบร้อยแล้วอันนี้
อ่าบอกเลยวันนี้คำตอบที่ผมได้นี่ก็เกินคาดเพราะว่าหลายๆอย่างไม่ใช่คำตอบขายฝันนะครับคำตอบที่เราเห็นสภาพการที่แท้จริง คุณผู้ชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ